ศาสนาที่ได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งสันติ ศาสนาที่ได้ชื่อว่าเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นทางออกของมวลมนุษยชาติเพียง หนทางเดียว กลับสร้างปัญหามากมายให้กับโลกและก็มวลมนุษยชาติ ไปที่ไหน ที่แห่งนั้นจะเกิดความวุ่นวาย ไปอยู่แห่งหนใดที่แห่งนั้นจะเกิดความทุกข์ร้อน แม้แต่คัมภีร์กุรอานก็สามารถทำให้ผู้คนตายได้ ทั้งที่เป็นคำสอนเป็นเรื่อง คัมภีร์ของศาสนาเนี่ยควรจะเป็นไปเพื่อความผาสุกของมวลมนุษยชาติ แต่กลับกลายมาสร้างเงื่อนไข ทำลายชีวิตกันเอง ด้วยความคิดของมนุษย์อีกฝ่ายหนึ่งที่คิดว่าตนเองดีกว่าผู้อื่น คัมภีร์กุรอานวันนี้ ได้สังเวยความตายของผู้คนมามากมาย ได้เวลาหรือยังที่คนทั้งโลกจะช่วยกันคิด จะช่วยทำความเข้าใจ จะช่วยกันตัดสินใจ เราจะปล่อยให้ความคลั่งความเคร่งแบบนี้ดำเนินต่อไป จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์คนอื่นๆ อิหร่านแขวนคอประหารชีวิตชายสองคนฐานดูหมิ่นคัมภีร์อัลกุรอาน ศาลยุติธรรมอิหร่านเปิดเผยในวันที่ แปด พฤษภาคม แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางการได้ประหารชีวิตชายสองคนจากความผิดฐานดูหมิ่นคัมภีร์อัลกุรอานและศาสดามูฮัมหมัด เว็บไซต์ไมซันออนไลน์ของศาลยุติธรรมอิหร่านระบุว่า ชาโดเลาะฟาเซลีซาโล ฟาเซลีซาไร และยูเซฟเมราดถูกประหารชีวิตด้วยวิธีแขวนคอเมื่อช่วงเมื่อช่วงเช้าวันที่ แปด พฤษภาคม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานดูหมิ่นศาสดามูฮัมหมัด และเผาคัมภีร์อัลกุรอาน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าชายทั้งสองคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่มุ่งต่อต้านศาสนาอิสลามหลายสิบแพลตฟอร์มด้วยกัน ซึ่งทางการระบุว่าคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มดังกล่าวนี้ มีเนื้อหาแสดงความเกลียดชังต่อศาสนาอิสลาม ส่งเสริมลัทธิอเทวนิยม หรือความไม่เชื่อในพระเจ้า อีกทั้งยังดูหมิ่นสิ่งที่ชาวมุสลิมเคารพนับถือ โดยทั้งคู่ถูกจับกุมตัวตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้เชี่ยวชาญขององค์การสหประชาชาติ เรียกร้องให้อิหร่านหยุดการประหัตประหารและการคุกคามชนกลุ่มน้อยทางศาสนา นี่เห็นไหมคะ เมื่ออิสลามเป็นใหญ่ จะเป็นลักษณะนี้ ประเทศไทยเนี่ยขนาดมีน้อยมันยังปากดีขนาดนี้เลยนะคะ เรียกร้องให้อิหร่านหยุดการประหัตประหารและการคุกคามชนกลุ่มน้อยทางศาสนา โดยย้ำถึงนโยบายของอิหร่านที่มุ่งปราบปรามผู้ที่เห็นต่างทางศาสนา รวมถึงผู้ที่เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์และผู้ที่ไม่นับถือพระเจ้า ทั้งนี้ข้อมูลจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่ม รวมถึง Amnesty International รายงานว่า อิหร่านเป็นชาติที่มีการประหารชีวิตผู้คนต่อปีมากที่สุด เป็นอันดับสองรองจากจีน โดยในปีสอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิหร่านได้สั่งแขวนคอนักโทษอย่างน้อย ห้าร้อยแปดสิบสอง คน เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถือเป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่ตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งเปิดปีมาได้ราว ห้า เดือน จำนวนผู้ถูกประหารในอิหร่านอยู่ที่อย่างน้อย สองร้อยสาม คน นี่คือรัฐศาสนา รัฐศาสนาอิสลามนะคะ ชาวอิหร่าน ปกครองด้วยคัมภีร์อัลกุรอาน ระบบการเมืองก็เป็นแบบก็มีผู้นำทางศาสนาเป็นตัวแทน อิสลามไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ อย่าคิดว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี ถ้าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงๆแล้ว จะไม่มีการเผยแพร่กันอย่างเอาเป็นเอาตาย จะไม่มีการห้ามคนออกจากศาสนาตนเอง นี่ไม่ใช่ศาสนาค่ะ ใช้ศาสนามาเอาเปรียบสังคมชาวพุทธเรานี่เอง ขอบคุณที่มาจาก The Standard News นะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ